ฝนกำลังมาเลยเลิกแล้วบ่ายสามสี่สิบนาที ฝนลงเม็ดก็เลยพากันเลิกเลย นอกนั้นจำรัดก็ออกไปแล้ว อ้อฝนดี เช้านี้ ไปครับเอาปลั๊กส่งให้พี่จันครับข้างหน้า ออกฝั่งนี้ได้ครับออกเข้าปั๊ม ออกปั๊ม มันก็ทำสูงเกิน โอ้ยเสียว แอบเหล็ก บัมบัมบัม ไม่ได้เติมจ้าไม่ได้เติมขอบคุณที่เลือกใช้ Caltex สวัสดีครับสวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนเย็นครับผม บ่ายสามสี่สิบนาที โอ้เปียกทั้งวันเลยเปียกเหงื่อเหม็นอับไปหมดเลย เหม็นเหงื่อ ฝนมาครับก็เลยหยุด อากาศก็ครึ้มๆแล้วก็ลงเม็ดปล่อยๆอยู่ แต่ทางบ้านยังไม่มีฝน ทิ้งกลับ ถึงบ้านก็น่าประมาณสัก ห้าโมงห้าโมงเย็นครับ ทำงาน วันนี้ ได้ไฟชุดหนึ่งครับหรือสายเสร็จแล้วก็ได้ไฟชุดหนึ่งแล้วก็มาทำสายเมนได้ครึ่ง ช่วงกลางได้ท่อนกลางท่อนปลายกับท่อน ท่อนหัวกับท่อนหางยังไม่ได้ได้ท่อนกลาง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับ ท่อนหัวก็ต้องขึ้นไปต้องปีนบนฝ้าในโรงอาหารห้องออฟฟิศเก่าคุณป๋า ตู้ไฟอยู่ในออฟฟิศเก่าเขาล็อกหมดวันนี้เขาไป นครนายกกันทำบุญครับ ตอนแรกแปลกๆเลย กลับพร้อมบรรยากาศฝนตกครับผม บรรยากาศฝนตกไปด้วยกัน พรุ่งนี้ว่าจะมอไซค์มาก็ไม่ไหวครับต้องรอรถกระบะ ต้องซื้อท่อเอ่อ สามสิบสองมิลเส้นหนึ่ง ที่มีอยู่มันสั้นครับท่อ ไม่อยากจะต่อให้เขาที่โชว์ในห้อง สามวันหรือสี่วัน พอดีไฟ ข้างในวันนี้ก็ก็รีบทำงานครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เอ่อห้าสวิตช์ครับ ไฟส่องป้ายอันนึงทางขึ้น แล้วก็ ด้านข้าง ไฟเป็นหลอด แอล อี ดี ยาว สามชุดซ้ายขวาก็สองสวิตช์ไฟคมไฟกลาง อยู่ในเอ่อ ผ้าหลุม อีกหนึ่งก็เป็นสี่สวิตช์แล้วก็อยู่หลัง ประติมารูปเจ้าแม่กวนอิม สาวเจ้าแม่กวนอิมอีกอันหนึ่งสเปรย์ เป็นห้าสวิตช์ แล้วก็มีปลั๊กในโต๊ะ สองชุดใต้โต๊ะสองชุด แล้วก็อยู่หน้าประตู อีกสอง มีเมนมีปลั๊กกันน้ำ ไว้ประมาณนี้ครับผม มันพื้นที่แคบแล้วก็ช่างทำกันอยู่หลายช่าง มันก็เลยต้องหลบๆกันหน่อยก็ช้าคุยกันมั่งนั่นนี่นั่นมั่งครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดา เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ เลยโทรไปเบรกช่างฝ้าไว้ไม่ให้เข้าให้เข้าวันจันทร์ครับ พอเข้ามาพรุ่งนี้นะวุ่นกันแน่ที่แค่แคบพื้นที่แคบใครก็อยากทำงานเข้ามาแล้ว ไฟยังไม่ได้เดินสักเส้นเดินท่อสักเส้นเลยในตัว ศาลาแปดเหลี่ยม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการน่าจะจบ วันจันทร์ก็น่าจะทำเมน ทำเมนสักครึ่งวันก็น่าจะจบแล้วก็ บอกจุดตำแหน่งของ เอ่อ ลงไฟลงดวงไฟให้ช่างฝ้าครับ มีบอกตำแหน่งนะน่าจะแขวนมา คงจะประมาณนี้ครับผมทำงาน อากำรถติดเบียดกันขึ้น จะไปเรียนไหนดีวะ พอเข้าก่อนแล้วกันนะพี่หนู ติดยาวเลยครับ รอดกี่โมงตอนนี้สามแปดสามสี่แปดดูที่ว่าเราจะรอดไปกี่โมงเนาะ ฟังเพลงรอดีกว่า ครับก็หลุดรถติดออกมาแล้วครับใช้เวลาไป หกนาทีเบียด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 หน่อย หกนาทีครับ ใช่ป่ะสี่สิบแปดตอนนี้ห้าสิบสี่ถูกต้องแล้วหกนาที แต่ว่าหลุดลงมาก็เจอฝนเลยครับ ไม่หนักเท่าไหร่แต่น้ำที่ฉีดจาก ถนน ลึกหน่อย เสียงการปัดน้ำฝนครับแกะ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  มันเลยขอบกระจกออก หรือตัวยาวฝ่ามาใส่ครับ บ้านไม้ตราครับฝน ยังไม่มายังมาไม่ถึง กำลังจะมา โอ้ย สี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภอลาดบัวหลวงแล้วครับ อ๋อไม่มีฝนเลยแห้งแกรกเลย บน บริษัท เลเซอร์วีไน ไม่มีฝนเลยน่าจะตกตอนเย็นครับ เย็นๆ ถึงบ้านบัววันแล้ว วันนี้ก็วิ่งทางเดิมครับ มาทางเรียบคลองพญาบันเลอครับผม ขี้เกียจไปกับรถ ก็เลยมาลอดใต้สะพานมาเลย โอ้ย ชีวิตเนาะไม่อยากจะมีเลยหรือ น้ำก็ขึ้นมานิดนึงครับคลองพระยาบรรลือ ตรงไม้ตา ปิดน่าจะปิดประตูระบายน้ำเห็นน้ำเอ่อน้ำในคลองกับ หน้าประตูกับหลังประตูเท่ากันระดับเดียวกัน วัดไผ่โรงวัว วันนี้มีตลาด วันนี้วันศุกร์ ตลาดในวัดครับตลาดหน้าวัดแบบนี้ สถานีสูบน้ำ ไม่เปิดประตู โอ้ยสูบเข้า สูบเข้าคลองพญาบรรลือ เคยสูบเข้าคลอง ไปสูบเข้าแม่น้ำท่าจีนโหพูดผิดพูดถูก สูบจากคลองพญาบรรลือเข้าแม่น้ำท่าจีน ลงแม่น้ำท่าจีน ข้างหน้านี้ครับตรงสะพานก็คือปาก ปากคลองพญาบรรลือ อืม โอ้โห ตรงนี้ก็เป็น น้ำหมดเลย เอาวัวตักทรายกัน กั้นยังไงก็ไม่อยู่ ผมตั้งเขามาแล้วฝั่งโน้น ตกก็ดีครับตกตอน <laughs> ตกตอนกลางคืน เย็นดีนอนหลับดีเพลิน ฟังเสียงฝน อ้ายธรรมชาติ ดูสิน้ำออกเข้าแจ่มเลย อ้าย เอ๊ะร้านค้าไปไหนสองวันสามวันแล้ว อ่าถึงแล้วครับเลี้ยวรถเข้าจอดบ้านป้าออ ก็ ตัวลาแล้วครับผมก็ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปคลิปต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับ ดีครับ